น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆ ของพี่เดบบี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ การกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เมื่อพี่เดบบี้ลงคลิปปุ๊บ น้องๆ ก็จะได้เห็นคลิปกันปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ จะได้รับชมคลิปกันก่อนใครเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่งานประกาศผลการประกวด
คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่งานประกาศผลการประกวด
เวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติ
เวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติ มิสชุดราตรีประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
มิสชุดราตรีประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้เราทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นของกันและกันได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าทางกองประกวดรายงานว่า เราใกล้จะทราบผลโหวตจากคอมเมนต์ในคลิปโหวตการประกวดมิสชุดราตรีกันแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเองทั้งสองคนก็ยังไม่ทราบผลกันเลยนะครับ เราทุกคนจะได้ทราบผลการประกวดโดยพร้อมเพรียงกันทั้งหมดนี้นะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ผมรับผลมาแล้วนะครับ และผลของการประกวดนี้ก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ เราจะมาประกาศกันเลยนะครับ และผู้ชนะการประกวด มิสชุดราตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลขประจำตัว หมายเลขหนึ่ง นางสาวบาร์บี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวมมงกุฎและสายสะพายแล้วเรียนเชิญกล่าวความรู้สึกให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันหน่อยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่น ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนทุกๆคะแนนโหวตของท่านที่ร่วมกันโหวตกันเข้ามาอย่างท่วมท้น จนทำให้ดิฉันชนะการประกวดในเวทีแห่งนี้ ดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งมิสชุดราตรี ส่วนตัวแล้วไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะได้รับตำแหน่งนี้ เพราะเพื่อนๆแต่ละคนก็สวย สวยมากเช่นกันค่ะ การได้รับรางวัลในตำแหน่งนี้ ดิฉันจะตอบแทนสังคมด้วยการทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่นให้มากที่สุด สุดความสามารถเลยค่ะ ดิฉันรักเด็กค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งสำหรับผู้ชนะการประกวดมิสชุดราตรี เวทีอันยิ่งใหญ่แห่งนี้อีกครั้งครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้พิธีประกาศผลของเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอทุกท่านอดใจรอกันอีกสักนิด เพื่อเตรียมพบกับเวทีการประกวดถัดไป กับงานประกวดมิสชุดว่ายน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ
แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ